ยอมแบบไม่กิน
ตกใจไงไม่กินจนตายเหมือนนกเนี่ยถ้าอยู่ดีคุณไปจับมาบางตัวเนี่ยเขาไม่ยอมกินข้าวนะครับคุณไปขังมันในกรงเล็กๆสมมติคุณไปจับมาปุ๊บอะสักแป๊บนึงเขาจะตายคากรงเพราะไม่ยอมกินนั่นแหละครับผมใช่
เคยกินปะ
นก
ใช่
เคยกิน
กินทำไมวะ
นกครั้งแรกเพราะว่า นกกระจอกอะบินเข้ามาในบ้านแล้วโดนพัดลมป้องเสียงดังป้อง
ดองปะ
ต้องพวกมันบินเข้ามาโดนพัดลมปั่นป้องมันก็ตกอันนี้หลายคนจะเจอเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีพัดลมเพดานหลายคนไม่ค่อยเจอแต่ก่อนนะคุณจำเสียงในไว้ว่ามันเป็นเสียงจริงๆไหมเพื่อนๆลองตอบผมกล้าพูดว่ามันเกิน 5-6 คอมเมนต์คุณนั่งอยู่นกบินเข้ามาเฮ้ยแล้วทุกคนจะตกใจปิดพัดลมปิดพัดลมปิดพัดลมป้อง
แล้วพอตายปุ๊บคุณกินเลยเหรอ
ป้อง จริงมั้ยล่ะป้องป้องเสียงนี้เลยป้อง
พอตายแล้วคุณกินเหรอ
วันนั้นน่ะไม่เคยกินนกกระจอก20 ปีแล้วพอเขาทอดให้กิน อร่อยอย่างนี้พี่นกกระจอกไอ้นกกระจอกธรรมดานั่นแหละ
จริงเหรอวะ
จริงพี่
กินนกกระทาปะ
นกกระทาก็โคตรอร่อยเลย
เคยกินนกกระทาทอดแต่มันเหม็นสาบปะ
แล้วแต่คนทำ
เหรอ
นกกระทาถ้าเราผ่าไส้ทำความสะอาดดีอะไรเงี้ย ถ้าทอดกรอบดีๆทอดอร่อยนกกระทาอร่อย
เหรอ
นกกระทาอร่อย
ต้มอึ่งกินปะ
ครั้งเดียววันนั้นอะมันไลฟ์อะไรสักอย่างครับผม
อึ่งไข่เหรอ
ผมเป็นคนเห็นสัตว์ตายไม่ได้ผมไม่ต้องกินแบบว่าบางอย่างที่ยิ่งทำมาเป็นอาหารน่ะผมเลยน้ำหนักขึ้น13 กิโลนะเพราะกินของเหลือทุกคน
เห็นสัตว์ตายไม่ได้คือคุณอยากกิน
ไม่คือเวลาคนมาทำมาอย่างเงี้ยผมจะไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวเลยพี่ผมจะต้องยัดเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่ทิ้งอะนะเวลาแบบ
เพราะว่าคุณรู้ถึงการเสีย
มันไม่ได้เสียสละอย่าพูดเสียสละ
สูญเสีย เออไม่ได้เสียสละรู้ถึงคุณค่าของชีวิตเขาอ่ะที่เขาต้องเสียไปใช่ไหม
ใช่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 ผมเลยรู้สึกว่าแบบถ้าเรากินไม่หมดจริงเรามีวิธีให้หมากินได้หรือปลากินต่อได้ ก็เป็นอะไรที่ดีแต่เราจะไม่สั่งอะไรมาทิ้งขว้างอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยชอบเรื่องนี้ ใช่ก็คือต้องนกแม่งตายผมบอกเลยหลายหลังอะแล้วหลายหลังอะแต่ก่อนอะนกบินเข้ามาคุณแม่งวิ่งรีบปิดพัดลมกันให้ไวอะผมบอกให้ว่าผมนี่ยอมเอามือขึ้นมากั้นพัดลมอะ ผมพูดจริง
เชี่ยคุณแม่งเหนือมนุษย์ชาติ
ไม่เหนือพัดลมมันถ้าคุณกั้นดีๆหามุมผมมุมแขนดีๆอะมันไม่ค่อยเข้าหรอกพัดลมเพดาน
พอคุณกั้นปุ๊บนกรอดแต่แขนหายไปแล้ว <laughs> เป็นโดเรมอนแล้วนะ
นกรอด <laughs> แขน นั่นแหละคือเราอะต้องรีบจับพัดลมให้ทันอะ เออ
อึ่งไข่อร่อยไหมมีคนถาม
ไข่อร่อยไหม
ไม่ใช่ทาง
ไข่มันอะถ้าสมมุติไม่บอกอะใครกินก็บอกอร่อยมันอะเหมือนไข่ปลาเหมือนอะไรจำไม่ได้เหมือนกันพี่แต่ว่าคือต้องบอกว่าเนื้อมันอะแทะไปอะไม่อร่อยคือวันนั้นผมไม่ได้กินแต่ว่าทีมงานเอามาแกล้งอะไรเงี้ยแล้วทีมงานก็ไม่กินสักคนผมไม่ต้องมานั่งกินอะอึ่งทั้งหมดอะ
ไข่สีอะไร แล้วคุณกล้ากินได้ไงวะ
ผมก็กินไปนะแล้วก็คือแบบกินไข่มันก็ต้องกิน
กินทั้งๆที่ไม่เคยกินอะนะ
กินเนื้อมันกินอะไรเงี้ย
คือไม่คือต้องบอกก่อนว่าถ้าคนที่กินเคยกินแล้วหรือกินเป็นประจำอ่ะไม่เป็นไรเขาชอบเขาชอบแต่คนที่ไม่เคยกินอ่ะส่วนใหญ่จะไม่กล้ากิน
อร่อยอร่อยมากผมจะบอกให้ว่าอร่อยมาก ทำไมผมไม่กินรู้ว่าเพราะว่าผมคือไม่ใช่อะไร
เคยเลี้ยงอึ่ง
โหผมอะอึ่งเต็มบ้านไปหมดอะอึ่งอ่างที่ว่าอยู่ข้างบ้านอะไรเงี้ยหลายๆหลังผมจะบอกให้ว่า
ตอนนี้ยังมีเหรอ มันเหมือนคุณกินเพื่อนอ่ะ
ไม่ใช่คือมันไม่ใช่กินเพื่อนพี่อึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้เลี้ยงสะอาดจริงอะมันก็คือกินแมงสาบ
อ๋อกินแมลงแบบว่าแมงหวี่แมงเม่าอะไรอย่างงี้
แล้วคือ แมงหวี่แมงเม่าสะอาดแต่แมลงเคยแมงสาบอะไรพวกเนี้ยไม่ได้สะอาดคือบางล้อคือถ้าไม่ได้ผ่าไส้ก่อนส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเขาจะต้มก็คือต้มทั้งตัว
คุณเคยกินแมงหวี่แมงเม่า อืม
ต้มทั้งตัวจริงๆเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นอึ่งที่ว่าเขาเลี้ยงเป็นฟาร์มเป็นอะไรมันคงเป็นอีกแบบหนึ่งอะนะหรือว่าอะไรเงี้ยเออใช่ก็เหมือนหนูนากับหนูบ้านอ่ะบางที่มีหนูบ้านจริงๆนะผมจะบอกให้ที่เอามาย่างกินในที่ที่มันไม่ได้ออกจากกทมมากแล้วมีขายอ่ะ
อ่ะถูกต้องอึ่งเลี้ยง เขาหลอกหลอกขายเหรอ่ะ
หล่อไม่หล่อไม่รู้แต่คือว่าเออคือมันไม่ใช่หนูนาน่ะคือผ่าไส้ทำออกอะไรหนูนาเคยกินอยู่พี่
หรอเป็นหนูนาแต่จริงๆหนูบ้านนะ เคยกินปะ หนูบ้าน
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ไม่เคยแต่ว่าเวลาไอ้หนูนงหนูนาที่มันอยู่ใกล้กทมเกินแล้วแบบร้านบางทีบอกให้ว่ามันมีจริงๆนะสลับกันเนี่ยแต่ว่าต้มอึ่งเนี่ยคือผมไม่ค่อยกินเพราะว่าพอไม่ได้ผ่าไส้ผ่าอะไรใช่ไหม คือที่ผมเห็นอยู่อะเป็นในเขตผมที่ผมอยู่อะเห็นไม่กินแมงสาบต่อหน้า <laughs> เมื่อกินแมงสาบพอถ้ามันไม่ได้จากฟาร์มนะสมมุติว่าไม่ได้จากฟาร์มแล้วร้านในกทมขายไม่ได้จากฟาร์มนึกออกปะพี่
อ่านึกออก
จากที่แบบ คือจับอึ่งเองขายในกทมร้านเล็กๆอะไรเงี้ยบางทีอะคือ มันกิน
เวลา เวลากินอึ่งอ่ะ เขาเอาไส้มันออกปะหรือว่ากินทั้งตัวทั้งนั้นนะ
เฮ้ยคือผมเห็นคนเขาไม่ได้ผ่านะพี่ผมเลยบอกว่าต้องไม่รู้มันกินอะไรมาบ้างเลยอึ่งผมยังเคยเห็นมันกินอึหมา
ไม่ใช่ละอึ่งอะไรกินขี้หมา
<laughs> พี่ผมจะบอกให้อึ่งเนี่ย
ทุกคน
แมลงไส้เดือนมันกินหมดนะพี่
ขี้ด้วยเหรอ
ใครบอกมันกินไส้เดือนกินของนี่มันไม่ได้กินแค่แมลงนะครับผมจะบอกให้
อึ่งหิวเหรอ
อึ่งหิว
แล้วกินแมงแมลงว่าแบบแมงป่องแมง
เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย
กินหมดอะคือผมบอกให้ว่ามันกินทุกอย่างอะอะไรที่แม่งขยับได้ตัวเล็กมันกินก่อนแล้วถ้ามันไม่ชอบมันก็คายทิ้ง
แล้วอึ่งต่างไงกับกบกับเขียด
กบเขียดเขียดกบเขียดป่าต่างไงทุกคนก็รู้แล้วกบก็คือปลอดภัยสุดแล้วกันกบก็คือผ่าไส้แต่กบนี่คนส่วนใหญ่กินจะผ่าไส้
เหรอ กบไม่กินแมงสาบ
ไม่กินอะไรแหละพี่กินทุกอย่าง
เขาไม่กลัวกบเหรอ
กบแม่งกินกบกันกันเองด้วยไม่ใช่มันผ่าไส้ออกแล้ว
อ๋อเขาเป็นกบเอาไปผัดเขาจะผ่าไส้เอาเครื่องในออกเขากินแค่เนื้อมัน
ผ่าไส้ออกเครื่องในออก ใช่กินแค่เนื้อมัน
แต่ถ้าเป็นอึ่งก็คือเขากินทั้งอย่างนั้นเลย
คือบางคนต้มกินทั้งสดแบบว่าทั้งตัวทั้งตัวนั่นน่ะเขาเลยเรียกอึ่งชายโยมันโดนความร้อนอะไรนั่น
แล้วปาดกับไอ้นี่เขากินกันไหม
หลายตัวเนี่ยมันมีพิษเยี่ยวมันมีพิษกับผนังตุ่มต่ำของตัวเนี่ยมันมีพิษเหมือนคางคกอะไรเงี้ยหลายคนก็
คางคกกินปะ
ผมมีคนกินพี่แต่ต้องเอาเส้นเส้นอะไรมันออกให้ถูกต้องอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมียางมีอะไรพวกเนี้ยเหมือนปาดที่มันฉี่ใส่ตาคุณได้ไอตัวที่มันหรือตัวที่มันปีนกำแพงได้อะที่หน้าตามันเหมือนกบสีสวยๆแต่มันปีนกำแพงที่คุณเห็นอะแล้วโดดโคตรไกลเลยอะ
เส้นเมา คนชอบเลี้ยงกันปะคนชอบเลี้ยงปะ
คนชอบเลี้ยงส่วนใหญ่เป็นของเมืองนอกไม่ใช่ของไทย
ที่เป็นสีสีส้มสีเขียวสีน้ำเงินสีสวยๆพวกนั้นมีพิษปะ
อืม อะไรที่สีสัตว์บนโลกนี้นะครับผมจะบอกให้เรื่องหนึ่งอะไรที่สีสันสวยงามเกินเนี่ย
ส่วนใหญ่เหรอส่วนใหญ่มีพิษ
อันตราย ส่วนใหญ่อันตราย ผมจะบอกให้เลยว่า สัตว์บนโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นกบหรืออะไรถ้าพวกคุณไปเห็นต่างประเทศคุณไปเที่ยวแล้วเจอในป่าแล้วสีสันมันแบบ ปี๊ดป๊าดมากผมจะบอกให้ว่า
อืมสีฟ้าสีม่วงอะไรเงี้ย
บางตัวแค่คุณจับคุณตายเลยนะ จริงๆหรือยางจากตัวมันออกมาอะไรที่สีสันมันน่ากลัวปลา ที่สีสันมันแปลกเกิน
ปลาก็มีพิษเหรอ
มีหรือว่างูที่สีสันแบบแปลกเกินผมจะบอกให้ว่าพวกนั้นนะพิษแรงเป็นพิเศษ ผมจะบอกเป็นรวมๆแล้วกันเพราะว่ามันรวมๆได้ว่าเวลาคุณไปเจอสิ่งสวยงามที่ว่าสีสันมันสวยงามมากๆแล้วไปจับมันอ่ะคุณตายได้จริงๆนะครับอันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ
แล้วถ้าเป็นแบบหน้าฮาวายเอียนมันมีพิษเลย
พิซซ่า ผมจะบอกให้ แป้งบางกรอบ
อร่อยชิบหายอ่ะ
อร่อยกว่าหนานุ่มตอนเด็กๆเราอาจจะชอบหนานุ่มเพราะว่าเรารู้สึกกิน
เออชอบหลานนุ่ม
พอโตมาปุ๊บอะบางคนอะชอบกินเป็นบางกรอบ
ฟันไม่ดี
ไม่ใช่มันบางกรอบ แต่ว่าผมก็ยังชอบในความหนานุ่มเพราะมันอิ่มกับมันมีชีสใส่ชีส
ใช่ตรงคอ
ตรงขอบ
พูดแล้วหิวเลยวะแต่คุณไม่กินแล้วแหละเพราะว่ามันดึกแล้ว
เราไม่ควรเลยมาเรื่อง พิซซ่า
เราพูดไปถึงเรื่องพิษของสัตว์ไง
อืม
เราก็เลยไปเป็นพิซซ่า
ก็เหมือนผู้หญิงที่สวยงามอะครับ
ทำไมครับมีพิษส่งเหรอ
ไม่มีครับสวยงามก็สวยเลยพี่ก็รู้สึกดีดิชอบอยู่ผู้หญิงสวย อ่า
โอ้ยนึกว่า นึกว่าจะหักมุม
อืม แต่บอกให้เลยว่า กบเนี่ย ยางมันเนี่ย
ยางนี่มันเป็นแบบ
ยางรถ
โดดได้ปะ
ได้ คุณเอามาร้อยๆกันอะ
แล้วคุณชอบยางปะ
ผูกกับเท้าเอาตรงปลายเท้าสองนิ้วโป้งอะเราผูกคุณลองโดด
เจี๊ยบเจี๊ยบชอบยางปะ
ไม่ชอบ
เลยตัดเหรอ
เลยตัดทิ้งคือผมบอกให้ว่าสมมติว่าคุณเจอกบนี้นะ สมมติว่าคุณไม่ชอบใครที่อยู่ข้างๆคุณนะคุณเจอกบที่มันสีสันสวยๆเนี่ยหรือมันมีพิษคุณเอาไม้แค่นี้นะ
ทำไง แย่มัน
ไม่ต้องอยากแค่วนๆตรงตัวมัน วนๆเอาผิวตรงปลายผิวมันหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วคุณก็จิ้มคนข้างๆคนที่คุณเกลียดอ่ะคนที่คุณไม่ชอบอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องโดนเลือดด้วยเหรอแค่ผิวหนัง
ไม่ต้องเลยคุณแค่เอาผิวหนังมันแล้วจิ้มคนข้างๆคุณจิ้มลงไปให้เข้าไป ในผิวหนังคุณอ่ะ
ไปเลยเหรอ
คนข้างๆที่คุณไม่ชอบตายเลยเวลาคุณนั่งกับใครเนี่ยมันพาไปเรื่อยหรือพูดอะไรคุณไม่ชอบจิ้มตายเลย
อันนี้หมายถึงใครวะเนี่ย
จริงๆ ไม่หมายถึงว่าพูดถึงจริงว่าสิ่งที่มันมีสิทธิ์เกิดขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> กูว่ากูควรไปอะไร
เอ้ย
เออ
เป็นเรื่องอะ
เออ
อืม ใจจริงนะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เดินไปนะ
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อ
วิทยาการ
ไม่งั้นน่ะกูตาย
เฮ้ยเดี๋ยววันที่5เจอกันอีก
เออไม่งั้นไม่ต้องถึงพิษกบหรอกกูก็ตายได้กัด
จริง
เออผมบอกเลย
แน็กชาลีไม่เคยกลัวอะไรครับไม่เคยกลัวสัตว์ที่ไหนบ้านไฟไหม้ก็ไม่กลัวแต่มีอย่างหนึ่งที่เขากลัวนั่นก็คือ
เขาเรียกว่า เกรงใจพี่
อ๋อ เห็นพูดอย่างนี้ทุกคน
เออ แต่ลาผมรอแล้วไม่เคยเกรงใจมันไลฟ์ถึงตี 3ตี 4ผมก็นั่งรอผมไม่เคยบ่นสักคำมาพี่ดูแค่เนี้ย
ผัดกัน
ด่ากูยับแล้วเนี่ยเออไม่ใช่เล่นๆนะผมจะบอกให้
ผัดกัน อืม
เออ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่กบมีพิษไม่ใช่งูมีพิษแต่เป็น
งูไม่ใช่กบมีพิษ
กาเป็นนกเหมือนกันนะเป็นนกเหมือนกันกา
เออ เออผมบอกให้
เป็นกานะแต่ไม่ใช่กาสีดำแต่เป็นกาบิน
เดี๋ยวก็ตายหรอกกัน เดี๋ยวก็ตายหรอกผมจะบอกให้
ไม่นี่จริงๆเขาดูไลฟ์อยู่ด้วยนะตอนนี้เขาแปลอยู่ว่าพูดอะไรกัน
ถ้าคนรักกันจริงก็คงต้องไม่แปลพวกคนที่พิมพ์กันอยู่
ต้องบอกว่าตลกเขาไม่เอามันถึงตาย ถ้าเกิดจะพูดอะไรอ่ะก็แบบ ก็อย่าไปบอกเขาทั้งหมดเอาแต่เรื่องดีๆที่หมดเออ
ตัดเล็บก่อน
คุณนี่ชอบไอ้เครื่องนี้มากเลยนะเห็นเล่นตั้งแต่ตอนไลฟ์แล้ว
ตัดเล็บไง เล็บดี
อ่ะกำลังเพลินเลยว่ะแม่งยาวอ่ะคุยกันยาว
มันจะ ได้มาคุยกันต่อไหม
วันที่5เดี๋ยวเจอกันใหม่
ก็คือเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อไหมต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังเราผมกับพี่สุกัสมากเลยนะ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆดีใจมากๆที่ได้เจอได้คุยกันวันนั้นเราก็คุยกันค้าง
อืม สนุกสนุกมากสนุกมาก ผมหาคนคุยกับผมแบบนี้ไม่ได้นะรู้ป่ะส่วนใหญ่พอผมเริ่มพูดซักว่า
<laughs> พี่ใครมันจะคุยกับพี่ตี 2มานั่งคุยคุณไม่ต้องไปเรื่องไกลเลยหรอกใครมันนั่งคุยกับคน
คือเวลาแบบผมแบบพยายามคุยอ่ะพยายามคุยกับใครอ่ะเขาชอบแบบว่าบอกว่าผมพูดไปเรื่อยเว้ย
กับผมด้วย มันไม่ใช่พูดเป็นเรื่องอย่างเดียวคือประเด็นผมต้องพูดผมพูดในแบบตรงเราไม่ได้เข้าข้างตัวเองบางคนน่ะคิดไม่ทันพี่
จริงเหรอ
การที่โดนโยนคำถามอะไรมาหลายคนไปต่อไม่ถูกหรือไม่สามารถอ่ะผมพูดจริงป่ะล่ะผมพูดจริงๆคือผมไม่ได้อวยตัวผมแต่ผมบอกว่าคุณถามคุณเถอะคุณจะถามผมครั้งที่แล้วเรื่อง
จริง
UFO ยันทหารยัน
คุณถือว่าเป็นคนแบบว่าใช้เวลาได้คุ้มมากนะชีวิตเนี้ยเพราะว่าคุณแบบศึกษาทุกอย่างอ่ะที่คนธรรมดาเขาไม่สนใจกันอ่ะ
ใช่แล้วพี่รู้ป่าวว่าผมโดนผมสิ่งที่ผมศึกษาเยอะเกินไปเลยผมเป็นคนตลก
เหรอ
ไม่คนหลายคนมองผมคนตลกแล้วก็ฟังเรื่องจริงที่ผมเล่าแต่ไม่เชื่อ
เสร็จคิดว่าคุณล้อเล่นคิดว่าคุณพูดไปเรื่อย
พี่ผมล้อเล่นแล้วก็ไปทำคลิปไปตัดว่าแบบโอ้แล้วก็มีพวกคนไม่รู้อีกมากมายพิมพ์เป็นพันคนแต่จริงๆเรื่องที่ผมพูดอ่ะ
คุณไม่ต้องไปอ่านหรอกไม่ต้องไปสนใจ
จริงหมดทุกเรื่องอ่ะ
เรื่องจริงนะ
จริงๆกูจะรอดอันมีเรื่องเดียวที่ผมรู้ไม่รู้เนี่ย
คือ
ไม่รู้ว่าผมจะโดนอะไรบ้างหลังจากนี้ อ่ะหลายเรื่องผมรู้ก่อนผมรู้ชะตาผมรู้ว่าอะไรผมเห็นก่อน
สาระเจ็ดมีคนบอก
ผมรู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นอะไรมีสิทธิ์จะเกิดผมเลยไม่ค่อยตกใจกับหลายๆสิ่ง
แต่ไฟไหม้ไม่รู้
เป็นสิ่งที่ผมไม่กลัวเพราะผมคิดตลอดว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นที่ไหนก็ได้
จริงว่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้
จริงๆผมก็
อะไรก็ไม่แน่นอนนะ
น่าพอผมเข้าไปผมก็รู้ได้อะไรเกิดขึ้นอะไรเป็นอะไรแต่ผมก็เอาได้แต่ว่าบางเรื่องที่ผมไม่รู้ก็คือเนี่ย
จะโดนอะไรหรือเปล่า
ก็เห็นหน้าแล้วล่ะเมื่อกี้
มีอาการนะ
อ้าวโถ นี่ก็ดูหยุงเนี่ย
ก็เอาใจหน่อยเดี๋ยว พอ
Love you love you <laughs> love you love you oh I miss you
ไม่เดี๋ยวพอลงไลฟ์เนี่ยคุณก็เอาใจเขาหน่อยเนี่ยเขา take care คุณนะไปซื้อนั่งซื้อน้ำให้กินเอ้ยแล้วเขาพูดรู้เรื่องเหรอกับไลน์แมน
พี่คิดว่าเขาไม่ได้ใส่ยางกบมาเหรอ
ก็อาจจะมีบ้างนะแบบอยากให้นอนไวๆ
น้ำคุณเนี่ยยางกบ 100% นะ
รู้สึกปวดหัวเหมือนกันเรียกเป็นอะไร
เออ เออ
ไม่แล้วเขาสั่งไงอ่ะภาษาไทย
สั่งโอ้ยเขาเก่งแล้วหลายคนโอ้สั่ง
จริงเหรอเขาใส่ไลน์แมนอะไรแบบว่าชิลเลยเหรอ
เก่งเก่งแล้วเก่งแล้ว
ไม่ใช้ได้ปะ
เลยรู้สึกเจ็บคอเปล่าวะ <laughs> รู้สึกมึนๆหัววะ
ว่าทำไมคอแห้งๆอ่ะเป็นอะไรวะ
ทำไมมีช้อยให้เลือกหลายอย่างนั่นนะ
อืม
การอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมจะบอกให้บางทีคนเราเนี่ยคิดว่าตัวเองเก่งสุดท้ายก็พลาดเพราะเรื่องเนี้ย <laughs> เออ
คิดว่าเราทันมาตลอดเหรอ
เออก็หลาย
สุดท้ายก็พลาดอะไรกับเรื่องง่ายๆเหรอ
ก็หลายปืดอยู่อะดูดิ
กินจะหมดละ
เออถ้ามียางกบก็เออเดี๋ยวก็รู้
เขาเรียกว่า
เออ
เส้นเมาคังคกใส่เส้นเมาคังคก
อืม
ที่เมื่อกี้พูดใช่ป่ะบอกว่าเอาอะไรก็ได้ไปขูดขูดหลังกบแล้วมาใส่ก็รู้เรื่องละ
อืม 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 แถวนี้ไม่ค่อยมี
ไม่มีกบเหรอ
มีแต่อึหมา ไม่หรอกน่ารักน่าแซวเล่นแซวเล่น
แต่เล่นเขาไม่อะไรหรอกเดี๋ยวลงไปเขาก็ยิ้มให้
เออ เออ แต่ เออเนี่ยอีกสัก5 นาทีเนี่ยสัก4 นาที
เขาจะยิ้มปะ
ตาย <laughs> กูตาย เออ
อีก4 นาทีนึกว่าจะยิ้มให้นะฮะอ่า
อืม มาขับรถมาวะเนี่ยพี่
ขับมาขับมาขับมา
จอดตรงไหน
นี่ไงตรงที่มีเต็นท์สีขาว
เต็นท์ขาวออกไปเดินเถอะมีทุกจุดอ่ะ ผมสะสมเต็นท์
อ๋อเหรอ อันนี้พูดจริง
เอาคุณเดินไปดิคุณเดินนี่ก็เจอเต็นท์คุณเดินนี่ก็เจอเต็นท์เจอข้างหลังนี่เจอเต็นท์คุณเดินทะลุมาเนี่ย
เฮ้ยแล้วผมไปต่อท้ายใครเขาก็ไม่รู้ด้วยนะ หรือว่ารถบ้านคุณหมดเลยตรงนั้นอะมันมีรถจอดอยู่เยอะๆเออผมไปต่อท้าย
ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าในนี้ก็ รถผมนั่นแหละอืม อืม
ขับหมดเหรอมีตูดเดียว
ไม่หมดไม่ได้ขับ เออซื้อมาจอดไปงั้นอ่ะอืม แต่เต็นท์น่ะสะสมจริงแต่ก่อนสะสมทั้งเต็นท์ทรงนี้สุดท้ายชอบทรงมน
อืม เพราะว่ากางง่าย
ไม่ได้กางง่ายกางยากกางเองไม่ได้เลยกางโคตรเหนื่อยเต็นท์มัน10 เมตร10 เมตรยาว10 เมตร
หนักด้วยมันมีเหล็กมีอะไรไม่แล้วเวลาพายุพายุเข้ามันมีปัญหาอะไรไม่พังอะไรเลยเหรอ
หนักแล้วมันต้องเจาะพื้น พาเยอะไปไงครับพี่
พายุใครเขย่าอยู่แถวภาคเหนือ
เออพยายามก็คือผมบอกว่าไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าจริงๆมันยังไม่ได้เป็นพายุขั้นหนักอะไรขนาดนั้นวิธีก็คือเราผมฝังพุกตรงพื้นทั้งหมดแล้วพื้นผมเนี่ยมันหนาผมก็ฝัง
ฝั่งพุกพุกคืออะไร
อ่ะฝังผมฝัง
มุกเหรอ
มุกไม่ผมฝังเหล็กเอ้ยฝังเหล็กไว้ในทุกขาแล้วก็มีเชือกผูกอีกทบหนึ่งเลยทำให้ว่าเวลาลมมาแรงแค่ไหนก็ไม่ปลิว
พายุอ่ะ
สิ่งพายุที่จะเกิดขึ้น น่ากลัวร้ายแรงที่สุดก็คือผ้าใบฉีกหรือผ้าใบ
อืม
ขาดปลิวไปแต่ว่าตัวเต็นท์จะไม่ได้ปลิวลอยไปทั้งเต็นท์เพราะว่าเรามีวิธีการป้องกันด้วยการเจาะยึดขามันทุกเต็นท์อะไรเงี้ย
อืมใช้ได้นะ
ใช้ไม่ได้ดิก็อยู่นะ ใช้ได้อะไรวะพี่
ใช้ได้ก็คือเตรียมการไว้แล้วไงว่ามันไม่ให้มันแบบพังไม่ให้มันปลิวไปโดนรถพังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเตรียมไว้หมดเตรียมไว้หมด อืม อืม
ใช้ได้อยู่
ใช่
แล้วบ่อน้ำนี่จะขุดอะไรอีกวะ อันนี้ถามจริงนะบ่อน้ำเนี่ยขุดไว้ว่ายไว้เล่นให้น้องชายเล่นหรือว่าขุดไปขาย
อยู่นุช ไม่ขายอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
ดินอะไรฮะ
ไม่ดินขายไม่ได้นะกทมผิดกฎหมายนะครับ
พูดจริงพูดเล่น
การขุดดินขนย้ายนิดเดียวก็ผิดกฎหมายนะครับ
ผมเพิ่งรู้
ผมจะบอกให้ว่ากฎหมายมากมายในหลายๆที่พวกคุณไม่รู้สมมติว่าคุณมีที่ของบ้านคุณเองแต่ถ้าคุณใช้แบ็คโฮขุดดิน
อืม บ้านตัวเองเนี่ยที่ดินชื่อเราโดนจับ
บ้านตัวเองเนี่ย ผิดกฎหมายได้
เพราะอะไรวะ
กฎหมายนี้สามารถผิดได้หมดหลายอย่างการเคลื่อนย้ายดินในกทม
ต้องขออนุญาตเหรอ
หรืออะไร ต้องขออนุญาตผิดกฎหมายได้หมดครับผม
และต่างจังหวัดได้
ก็แล้วแต่จุด แต่บางจุดได้บางจุดไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ผิดกฎหมายนะครับต้องบอกกันว่าไม่ใช่ว่าสมมุติว่าอยู่ดีคุณซื้อที่ใหญ่โตแล้วคุณไปขุดดินในบ้านตัวเองเล่นถ้าเขาเห็นอยากผิดคุณก็ผิดได้นะครับผมจะบอกให้
อ้าวแล้ว แล้วนี่
ขุดในบ่อน้องบ่อน้ำอะไรไม่ได้นะครับผมต้องบอกว่าที่ในคูบอลหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกกหญ้าอยู่แล้ว
คุณขุดเล่นเหรอ
คือด้วยมันลึกของมันอยู่แล้ว
อืม
อะไรเงี้ยครับผมก็เลยว่าไม่ได้มีปัญหาในกทมจะมีความลึกความอะไรที่ว่าจำกัดในการขุดดินอะไรมากมาย
อืม
ถ้าด้วยถนนของผมเนี่ยแถวเนี้ยแม่งลึกมากอยู่แล้ว
อืม
คือมาด้วยต้นกำหนดมันก็2 เมตร3 เมตรอยู่แล้ว
อืม
ผมก็เลยว่าอาจจะทำแบบกันคันดินให้มันหน่อยอะไรเงี้ยครับผม ใช่
แถวนี้น้ำท่วมไหม
ท่วม
หรอ
ไอปีหนักๆท่วมหมดนะพี่
แล้วบ่อก็ไม่ช่วยไว้เหรอ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยพี่ท่วมได้หมดแถวนี้มันเป็นบ่อหมดครับแถวคูบอลนี่เป็นบ่อหมดเห็นหมู่บ้านอะไรมาทำใหม่คือต้องถมดินหมดนะครับ
อืม
ใช่ อืม
คนดูก็อยู่กับเรายาวๆเนาะ ตีสองก็ยังอยู่นะ
ยาว อืม
คือคุณไม่นอนเขาก็ไม่นอนนะสุดยอดจริงว่ะ
น่ารักปะล่ะ
สุดยอดจริงคนดูสุดยอดผมจะบอกให้นะ
เออ เพราะว่าหลายคนจะไม่ค่อยชอบคุยไม่ชอบช่วงคุยอย่างนี้พี่
หรอ
เวลาคุยอะไรที่แบบว่าบางทีเป็นเรื่องที่จริงจังมีสาระบางคนไม่ชอบ
ชอบสนุกมากกว่า
ชอบสนุกแบบว่าเล่นนู่นเล่นนี่อะไรเงี้ย มากกว่าแต่ว่าคุยมีสาระไม่ค่อยชอบกัน
เนี่ยชอบเขาบอกชอบ
บางคนชอบแต่ว่าบางคนก็อยู่ทนไม่ไหวหลับพี่ก็คิดว่าเราคุยกันนี่เขาไม่หลับหรอกบางคน
อืม ไม่หลับ
หลับดิพี่ บางคนโทรศัพท์ตกใส่ปากแล้วมั้ง หลับไปแล้ว
เคยว่าเล่นเล่นโทรศัพท์ทิ่มลงมาโคตรเจ็บโคตรเจ็บ
เคย ปากแตกแต่เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการข
โทรศัพท์เหรอ
องคนที่โทรศัพท์ตกใส่ปากน้อยลงมากมีช่วงหนึ่งที่ตกใส่ปากเยอะมากทุกช่วงแต่ว่าช่วงนี้น้อยมากเพราะอะไร
เพราะว่า เพราะปากแข็ง
เดี๋ยวนี้หลายคนจริงหรือเปล่าสิ่งที่ผมจะพูดวิวัฒนาการของคนยุคนี้คืออะไรรู้ป่ะ แค่บางทีมันบิดนิดนึงอ่ะหน้าของคนหลบนี่ก่อนแล้ว
เฮ้ยจริงอันนี้เรื่องจริง
นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นวิวัฒนาการจากโทรศัพท์มันใช้เวลาวิวัฒนาการเป็น10
รู้ได้ไงวะ
ปีนะพี่ยุคก่อนเนี่ย ตกใส่ปากตกใส่ปากแตกตกใส่จมูกตกใส่ดั้งยุคนี้
10 ปี
หลายคน
หักหลบ
แค่โทรศัพท์เอียงนิดนึงหน้าหลบนี้ก่อน
เหมือนร่างกายมันเป็นไปเองอะ
อ้าว มันใช้วิวัฒนาการการโดนการอะไรเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจริงอ้าวจริงหรือเปล่าล่ะ
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเกิดขึ้นกับพี่เอง
หลบ
เวลาเล่นแต่ก่อนก็ปาร์คปาร์คปาร์คหรือจะปุ๊บปุ๊บเฮ้ยมาดิ
ปากแตก เดี๋ยวนี้พวกคุณหลบแรงหลบทันหมดแล้ว
แล้วเวลาคุณหลบคุณทำงี้ปะ ลองป่ะว่าเฮ้ยหรือว่ากูมีพลังสไปเดอร์แมนวะเซน spider sense
ตกปุ๊บผมไม่หลบ
เอาดีเอาปากรับ
ผมเก่ง ผมเอา
เจ็บปะ
เจ็บชิบหายเลยพี่
เอาแล้วทำทำไม
ก็ไม่รู้ว่าทำทำไม ผมก็ปักลงนั่งปักลงปากปักลงเลย ดู ค้างแตก
อันนี้คือรอยโทรศัพท์เหรอ
ไม่ใช่โหโทรศัพท์ตกค้างแตกขนาดนี้ไม่ต้องจับเลย ถ่าย MV รู้ว่าโซ่มันจะต้องฟาดอยู่แล้วแต่เราคิดในภาวนาว่าอย่าให้มันฟาดตาเพราะฟาดตาปุ๊บมันตาบอดได้ทันทีเลย
MV เพลงที่ โทรศัพท์อะนะ
โซ่อันใหญ่ที่มันห้อยตรงต้นไม้ผมก็ภาวนาให้มันฟาดตรงอื่น
ถ้าฟาดตรงกลางอะ
ฟาดแรก <laughs> โซ่ขาด
คม
โซ่ผมโซ่แม่งฟาดครั้งแรกคางแตกเลยมองว่าเฮ้ยทีมพยายามอย่าถ่ายซ้ำนะผมไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นตาที่แตกหรือตาจะบอดหรือว่าดั้งจะหักอะไรเงี้ย
ฮอลแลนด์ ทำไมคุณต้องใช้ชีวิตเสี่ยงตายขนาดนั้น
ครั้งที่สองหัวแตก ครั้งที่สามคางนี้แตกเปิดปิดเปิดปิดได้เลยแล้วก็ทำฉากแรกเลยนะคางแตกเละเทะเลย
โทษนะนั้นคางหรือสวิตช์
เลือด ปางนั่นแหละเปิดปิดเปิดปิดเงี้ยเลือดอาบทั้งตัวผมก็ถ่ายต่อยันเช้าอ่ะพี่ คนไม่ตกใจทีมงานตกใจชิบหายไว้ว่าบอกไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลผมแม่ผมบอกถ่ายให้เสร็จเลยยันเช้าเลย
แล้วถ่ายได้เหรอครั้งก็เลือดไหลอะ
ถ่ายได้คางเลือดไหลทั้งตัวใน MV ที่เห็นผมเลือดทั้งตัวเลยหมดเลย
MV เพลงใคร
MV ผมเอง
แล้ว
ใช่ใช่
ออกไปยัง on air
ออกมาแล้วออกมาแล้วพี่
ชื่อเพลงอะไรครับ
คนอย่างเธอ
เดี๋ยวไปตามฟังเป็นล็อกฮะ
ล็อกล็อกล็อก
เป็นล็อกล็อกคอหรือว่าเป็นล็อก
ล็อกคอล็อกแขนล็อกอะไรข้อมือแตกหมดตอนนั้นอะ เป็นอะไรไม่รู้ ชอบให้ชีวิตลำบาก
คุณแม่งใช้ชีวิตแบบสุดจริงอะ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ดีดิ เหมือนพรุ่งนี้แบบจะไม่มีลมหายใจอะ
อืมใช่
เอ้าเกิดผมเคยคิดนะวันหนึ่งอะถ้าคุณตื่นขึ้นไม่ตื่นขึ้นมาแล้วอะ
อืม
แต่คุณยังรู้สึกตัวนะคุณจะเสียดายชีวิตเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ชีวิตให้เหมือนเป็นวันสุดท้ายทุกวัน
อืม อืม อ่า ก็คือไม่หรอกผมว่า บางเรื่องถ้าเราคิดเผื่อมันไว้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นไงมันก็จะมี ทั้งข้อดีข้อเสียคือเราก็จะรู้สึกไม่ได้ตกใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น หรืออะไรเงี้ยนะหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่
เนี่ยอย่างวันเนี้ยคุณก็ใช้ชีวิตสุดไง
สดดีเนี่ย
จองสาลายอะ
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้อืม
เวลาผู้หญิงงอนเป็นไง
ไม่ผมไม่ได้กลัวบางทีผมก็ จะบอกให้เขา แต่คือผมจะบอกให้ว่าบางทีผมนั่งๆอย่างเงี้ยบางทีผมบอกว่า พูดตรงๆบางทีรอนานกว่านี้เยอะเวลาผมรอ ผมไม่บ่นอะไรไม่ได้อยู่แล้ว บ่นได้อยู่ฝั่งเดียว ผมไม่บ่นอะไรเลยบางทีผมรอตีสามตีสี่
ไม่แต่เขาบ่นคุณก็ไม่ได้รู้เรื่องนี่ไม่เข้าใจเขาบ่น
โอ้รู้น้อยไปซะแล้วสุกัส
ภาษาไทยเลยเหรอ
โอ้โห
ทุกคนเขาพูดภาษาไทยเก่งขนาดนี้แล้วเหรอ
อืม
เอาดิ
ครับ
มีวิธีง่ายๆมีคนบอกสวดมนต์รอ
จอ แม่ สวดให้กูด้วยแต่ละคน อืม พี่กัด <laughs> หนีก่อนขอบคุณมาก
ขอบคุณมากอ่ะไปไปเถอะ
เราเจอกัน คือเจอกัน
ผมต้องไปแล้วแหละไม่งั้นเดี๋ยวชาลีจะไม่ได้นอนคืนนี้
อืม ผมว่าสบายจริงๆผมอยากคุยผมบอกให้เลยว่าเดี๋ยวไหนเรามาราธอนคุย
เอาล่ะเอายันเช้าอ่ะไม่หลับด้วยเอา
ลากคุยอ่ะ ข้ามวันข้ามคืนอ่ะเออไม่ต้องแพ้หรอกคือคุยข้ามวันข้ามคืนเลย
ใครนอนแพ้เอาปะ เออมาดิ
อืม
มาดิชอบคุยอยู่แล้ว
คุณแม่งกระจอกว่ากลัวแฟนอ่ะ
มาดิผมชอบผมไม่ค่อยมีเพื่อนคุยนะ
เออคุณกระจอกมากเลยกลัวแฟนคุณ
ใช่ฮะกลัวไอ้พวกกลัวแฟนอะเนาะแบบแม่งแบบกลัวโดนบ่นโดนอะไรอย่างเงี้ย
คุณโคตรกระจอกเลยผมบอกให้ผมจะบอกให้ว่าคุณโคตรเสียศักดิ์ศรีผู้ชายดีหรือว่า
อายไหม
คุณเออ <laughs> คุณรู้ว่าคุณกระจอกมากนะคุณกลัวผู้หญิงแค่นี้โธ่
จริงตัวเล็กๆผู้หญิงตัวเล็กๆไม่เกินไม่กลัว
แค่เขา คุณเนี่ยหัด เป็นพ่อบ้านใจกล้าคุณควร
หัดแข็งแข็งแกร่งเหรอ
คุณเป็นถึงเป็นผู้ชายคุณควรจะมีศักดิ์ศรีหรืออะไรหลายๆอย่าง
จริงต้องมีอะไร
คุณจะไปกลัวทำไมผมถามหน่อย
เอ้ยผมขอโทษบางทีผมก็ต้องแบบมีนิดนึง
เออ เออหัดแบบว่าทำให้ตัวเองแบบเออ
ไม่ถ้าเขาเริ่มมีอาการแล้วผมก็ต้องกลัวนิดนึงไง
เออคุณเออ
คุณเคยอยู่ยันเช้าไหมล่ะ
เออคุณก็หัดมากคุณกระจอกมากสุกัส
คุณแบบอยากแบบตื่นเช้ามาแล้วคุณไม่คุยอะไรแล้วแบบไม่มีใครตอบเหรอ
อืม คุณนี่อ่อนแอมาก
คุณอยากพูดคนเดียวแล้วไม่มีใครตอบเหรอหรือว่า
ผมนี่ไม่อยากจะด่าคุณเลย แต่ก่อนนะคุณเป็นยังไงคุณก็รู้อยู่แหม พูดไปซะเยอะ ไม่กลัวหรอกไม่หรอก
เดี๋ยวนี้เป็นไงเรียนตัวเท่านี้
แม่งเอ้ย
วายสวย
เออ กลัวทำไมวะ
ๆเรียนตัวเท่านี้
หน้าบวมคุณเยอะพี่ผมแม่งกินเยอะจริงช่วงนี้
เออ
รู้ไหม อืม พี่กัดอยู่แถวไหนนะ
ไม่ว่า อยู่ราชพฤกษ์
อืมครั้งหน้ามาคุยยาวๆเลย
อยู่ที่ไหนนะลาดพร้าวฮะ
ไฟไหม้ไปแล้ว <laughs> กูจะนอนยังไงล่ะไฟไหม้ขนาดนั้นอ่ะ
เออแล้วอย่างนี้ไปนอนที่ไหนที่อื่นเหรอ
ที่นอนโซฟานั่นแหละ
ที่นี่เหรออ๋อวันนี้นอนนี่
เออนอนวันนี้นอนโซฟานี่เลย
อ๋อสบาย
อืม สบายสบายตรงไหนวะถามหน่อย
สบายสบาย
เออนอนโซฟาเนี่ยเพราะเดี๋ยวไม่อีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวออกละไปทำงาน
นอนตรงไหนก็ได้ เออเอองั้นเดี๋ยวเราลงก่อนดีกว่า
โรงแรมแล้วอยู่ชั้นเดียวบ้าน
ไปเลยลงไหล
อ๋อเออ ไปปิดที่ไหนผมเกิน
ได้
เออพี่กัสขอบคุณมาก
อ่ะวันนี้ ให้นะบอกอะไรคนดูป่ะ
ผมไม่มีอะไรบอกผมรู้สึกว่าการคุยของผมนั่นคือเป็นสิ่งที่ก็เหมือน
บอกไปหมดแล้ว คุยกับเพื่อน
คุยกับเพื่อนๆไม่ใช่แบบเราขายของมาอย่างเดียวมาราธอนมากผมขายของก็รู้สึกว่าอยากได้คุยถ้ามีโอกาสได้คุยเพื่อนๆสนุกมีความสุขก็เป็นการขอบคุณอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เราได้คุยเลยเวลาอะไรเนี่ย
ๆแต่คุณน่ารักนะ คุณน่ารัก ถูกต้อง คุณทำงานด้วยแล้วคุณก็คุยกับแฟนๆด้วยคุณก็ได้ใช้เวลากับพวกเขา
อืม ครับ ใช่เป็นสิ่งที่ผมอยากคุยนะผมอยากคุยพวกคุณนานๆมากๆนะแต่ว่าก็ต้องเดี๋ยวต้องดูอะไรเงี้ย ผมไม่ได้กลัวอะไรผมบอกไว้ก่อน ผมอยากคุยกับพวกคุณอยู่นั้น
แต่พรุ่งนี้ ไม่ต้องบอกก่อนพรุ่งนี้แน็กมีงานนะ
อืมอืม
เช้าด้วยถ้าทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนจบจะเห็นว่าพี่ปูพี่เปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืม ทุกคนหนีกลับหมดแล้ว
ใช่ทุกคนกลับแล้ว
แต่คือไม่ใช่เรื่องห่วงเพราะว่าหลายคนผมก็บอกผมไม่รู้ว่าผมจะเอาเรื่องว่าต้องรีบนอนหรืออะไรมาอ้างทำไมเพราะผมนอนไม่หลับอยู่แล้ว ผม
ไฟไหม้
ไม่ใช่เรื่องไฟไหม้ผมเป็นโรคที่นอนไม่หลับอยู่แล้วต่อให้ผมปิดไลฟ์จะดึกแค่ไหนทำงานเช้าตี
อ้าวเหรอ
5ผมก็ที่เพื่อนๆเห็นผมไม่ค่อยได้หลับแน่หลายคนยุ่งแล้วแต่ว่าบอกไม่ใช่เรื่องน่าห่วงใดทั้งสิ้นเลย
แต่อย่างหนึ่งคือ
แต่ที่น่าห่วง
เรียก
วันนี้คือ
คืออะไรสักอย่างพลังงานบางอย่างแต่ว่ามีอย่างหนึ่งคือไม่ว่าแน็กมันจะอดนอนขนาดไหนแล้วมันจะง่วงขนาดไหนแต่มันทำงานได้เต็มที่ตลอด
เออเออเออพลังงานอย่าง อืมอืม
อันนี้คือสุดยอดคือตอนผมมาผมเพิ่งรู้นะว่าเมื่อคืนคุณนอนไม่เท่าไหร่
จำนี่หรอ อืมอืมอืมประมาณ4 ชั่วโมง
4-5ชั่วโมง แต่คุณเข้าไลน์ปุ๊บพลังคุณมาเลย
อืมเอ้ากัดก็มันได้ตังค์อ่ะ
แล้วถ้าเข้ามาหาหลับอ่ะ
ไม่หลับได้ผมไม่หลับคาไลฟ์อยู่แล้วถึงจะมีไลฟ์ฟรีแล้วหลายๆครั้งที่ผมเข้านะผมแบบบางทีช่วยเพื่อนๆหรือว่าอะไรเงี้ยนะผมก็แต่ก็มีความสุขก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้
ก็ไม่ได้ตังค์ อืม น่ารักตรงนี้
คนหลายคนช่วยผมดูช่วยผมอุดหนุนผมก็ต้องทำให้ดีที่สุดบางทีก็อยากร้องเพลงผมแม่งเพิ่งป่วยมาร้องเพลงไม่ไหวร้องแล้วแม่งเหนื่อยเกินก็อาจจะไม่ได้ร้องก็เป็นนั่งคุยกันเล่นแทนอะไรเงี้ยเออ
เออก็ได้คน
มันก็สนุกดีคุยเล่นแทนก็ขี้โม้อะไรยาวๆไปพูดอะไรดีพูดอะไรไม่ดีก็ต้องขอโทษตรงนี้ด้วยถ้าผมพูดอะไรแบบขัด
ก็สนุกดี ไม่ถูกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เราก็พูดตามธรรมชาติของเรา
เออไม่ถูกใจอะไรเงี้ย ใช่ใช่ เออบางทีเราก็รู้แต่เราก็ยังพูดไป <laughs> เออแต่ตอนนี้น่าจะไม่ถูกแทนปิดกล้องยัง
อ่ะตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับไลฟ์หน้าก็วันนี้ไปก่อนไปนอนก่อน
อืม ใช่ ได้ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับผมเออ
ให้แน็กแบบพักผ่อนครับ
พักอะไรล่ะ
ให้ไปเคลียร์
อืม
ลงไงวะเนี่ย กดเองใช่ป่ะ
ไม่รู้กดอะไรผมไม่เคยเป็น
ถ้าพร้อมแล้วกดตรงนี้